สวัสดีค่ะทุกคนโฟกัสเองค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรานะคะจะมาถ่ายรูปกันที่คาเฟ่นะคะ ทุกคนแต่วันนี้โฟกัสไม่ได้มาคนเดียวโฟกัสมากับเพื่อนๆค่ะ เย้ วันนี้เราจะมาถ่ายรูปเป็นธีมนะคะเพื่อนๆคริสต์มาสใช่ไหม
ค่ะ
อ่านะคะ ก็แต่งตัวมาเรียบร้อยแล้ว
อ่า
สวยงามนะคะ ทุกคนตาใครค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อตั๋วกันเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะทุกคนไป
ไปกันเลย
อยากกินค่ะเดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วกันนะคะทุกคนเจ็ดคนค่ะ ค่ะ ค่ะ ทำไมอ่ะเป็นอะไร ยังไงอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะ
เดินมาสามใช่เดินมาสามใช่เดินมา
โคตรสวย
เออสวย
ถ่ายมันละมุนอ่ะ
ไป เดี๋ยวเราไปถ่ายนะทุกคนวันนี้เรามาถ่ายกับกล้องโพลารอยด์นั่นเองนะคะ
อันนี้ถ่ายแล้วมันเห็นเลยใช่ไหม
เห็นเลยค่ะทุกคน อ้าวเปิดทำไมมันเดี๋ยวแป๊บนึง
test ไหมลอง test สัก
อ่ะลอง test ลอง test
สักสักช็อตได้ถ่ายแบบหมู่หมู่สี่คนโอเค
อ๋ออย่างนี้ โอเคอันนี้
เซลฟี่สี่คนดิ
ฮะชอบเซลฟี่เหรอ
อ่าเซลฟี่สี่คนก่อน
เซลฟี่ยังไงเดี๋ยวทุกคน เห็นไหมอันเนี้ย
<laughs> อ่าอ่า
เห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
หนึ่ง เห็นปะ หนึ่งสอง
ไหนไหน
เฮ้ย
มาแล้ว
มันจะเป็นไง ออกมาเห็นแต่พื้นหลังนี่น่าจะน่าจะ
เออ
คิดว่ารูปแรกจะออกมาเป็นยังไง <laughs>
สวย
Perfect ขยับ
หรือว่าอันนี้มันเป็น
มันแผ่นแรกเปล่า
แผ่นแรกหรือเปล่าเพื่อน
แผ่นแรก
อันนี้จะแผ่นแรกนะคะทุกคนเอาใหม่ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยมามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ้าวจริงเหรอ อ๋อตัว test ตัว test มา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 
เกือบแล้ว
นี่
มาแล้ว
มาแล้ว โอ้ว้าว
โอ้น่าน่ากลัวจัดเป็นได้กัน
น่ากลัวจัด
ค่ะก็ได้แบบนี้เลยนะคะ โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันเลยดีกว่าทุกคนไปไปตรงนู้นกันเลย
เฮ้ยถ่ายถ่าย
สวยมาก perfect เฮ้ยเฮ้ยเกาหลีเวอร์ เอ้ยนี่นะทุกคนเดี๋ยว
นั่งนั่งเราสั่งราเมงอะ
อันนี้รูปสปา <laughs> สปาน่าจะหิวนะ
น่าจะหิวแล้วเนี่ย
นี่นะทุกคน อาจจะให้ดูรูปที่เราถ่ายกันที่รูปโฟกัสเฮ้ย
โอ
สวย้แบบมันแบบ mood mood เนาะแบบ
ใช่
อันนี้ของนี่
เออทำไมมันสว่างขนาดนี้
นะเอาได้แน่เลยนะ อ๋อน่าน่าจะยังไอ้นี่
อันนี้สว่าง
เราเป็นอย่าง
จะอ่ายัง
เพราะแสงมันยังนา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 แต่ของนานาสวยนะ
เออเออเริ่ม ได้ถ่ายคนแรก
เฮ้ย
เฮ้ยสุก
ต่อไปถ่ายถ่ายเป็นกลุ่มไหม
อ่า
ให้ให้เดี๋ยวให้ใครถ่ายให้ดี
เออ อันนี้ยังมีม้าหมุนอีกใช่ไหมเนี่ย
อ๋อเอ้ยไปหาตรงม้าหมุนไหม
ม้าหมุนไหมโอเค
ไปหาตรงม้าหมุนกันดีกว่าทุกคน
โอ้ตอนนี้ ดูท่าคุณพ่อซะก่อน <laughs>
มาเรียบร้อย
เออ
เดี๋ยวเรามาดูรูปปุ๊บมาดูรูปกันนะทุกคน อันนี้อันอันอ๋ออันนี้อันนี้อันแรกนะคะอาจจะติดนิดนึงเฮ้ยแต่เท่อะแนวแบบ
อืม เออเอียงหน่อยนะ
feel แบบ
อืม
อยากได้หมูอะไรอย่างนี้
ถ่ายใครบ้างนะ
สบายถ่ายได้
ถ่ายให้ด้วย
สวยสบายถ่ายได้สวยสุดๆเลย
บ้านี่นี่นี่
นี่
นะนะตอนนี้รูปโหลดแล้วแอดรูปไม่ได้โหลดรูปมาแล้ว แล้วก็เพื่อนๆก็ถ่ายรูปเล่นกันนะมาดูรูปกันนะสปายมาดูรูปกันหน่อยค่ะนี่ก็จะเป็นรูปเอ๊ะเฮ้ยสวยอะ
อืม
สีแบบ
อันนี้ใกล้กว่าอันนี้ใกล้กว่า
อ่า ก็ได้หลายๆมุมนะคะน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะทุกคนโอเคเราจะไปถ่ายกันต่อเลยดีกว่าจะเหลือมุมไหนบ้างอะ
ตรงไหนอ่ะตรงนั้นนั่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 น
หรือว่าเราจะ อ๋อ
ประมาณนั้นนะคะทุกคน
รถไฟอ่ะ
ไปกันดีกว่า
ผัด
นี้ก็ชอบอันนี้มันเท่ได้ชอบอันไหน
จริงๆชอบอันนี้
เออก็แบ่งเป็นคนละรูปเลย
เออก็แบ่งคนละลูก
เออ โอเคนะเก็บก่อน
ชอบอันนี้
อ่ะ ถือถือใส่ใส่หลังเคส รักเพื่อนนะทุกคนรักเพื่อนเราจะมาใส่รูปเพื่อนหลังเคสกัน
เอาอะ
ไอ
ข้อนี้นะ
เคสไม่ใส
โชว์
ข้อนี้นะ
อ่ะเราใส่ใส่
ใส่มามุน นี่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 เฮ้ย ถ้าอันนี้นะมินิมอลอ่ะน่ารักอ่ะ
ไอโฟกัสอะไรปะ
เฮ้ย
ไอ
สวยอ่ะ
โฟกัส
เยี่ยม
นี่ โอเคค่ะทุกคนปันนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายในคาเฟ่กันดีกว่าทุกคนเพราะตอนนี้เราถ่ายนอกคาเฟ่มาหมดละ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาไปหาอะไรกินนะคะเพราะตอนนี้หิวมาก วันนี้อ้าวหายไปแล้วค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้น้ำมาแล้วเย่ตอนนี้ก็มานะคะไหนใครกินอะไรบ้างสปายกินอะไรคะ
กินนมสดชาไข่มุก
อ่านมสดชาไข่มุกดีนะคะอ่าโฟกัสกินเป็นน้ำสับปะรดนั่นเอง
อ่า ก็อันนี้เป็นชาไทย
ค่ะแล้วก็ชาไทย อันนี้ก็กินเหมือนสปายเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เหลือราเมงนะคะ ทุกคนก็กินน้ำรอไปก่อนใช่
อ๋อมีราเมงด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะตอนนี้พวกเราหิวมากเลยค่ะ <laughs> สุดๆเลยนะ
ก็เดี๋ยวรอราเมงมา
ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็
รอราเมง
หิวไหมคะหิวไหม
หิวค่ะ
โคตรค่ะ
คนนี้หิว
หิวแบบมากๆ
อันนี้อันนี้หิวน่าจะหิวสุด
สุดๆสุดๆตอนเนี้ยสุดๆตอนเนี้ยเออ
ตอนนี้สุดๆแบบท้องแบบโงก
ๆอันนี้หิวสุด
หมดหมดละหมดละ
โงก
ๆอ่าตอนนี้ก็คือน้ำนะคะอ๋อโชว์โชว์อ่ะ
หมดละ อันนี้ อร่อยมาก
เอออร่อยสุด
อร่อยมาก
อันนี้ของโฟกัส
ๆใช่ค่ะแล้วก็มีใส่หลังเค้กนะคะน่ารักสุด
ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่นี่
ๆอันนี้ก็น่ารักเอ๊ะ
โชว์รูปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์รูปก่อน
เฮ้ยมาโชว์รูปกันดีกว่ามามาเริ่มจากเนเน่ก่อนเลยนะคะรูปของเน
อ่ะ
อ่านี่ค่ะ
เน่ ไหนขอดูหน่อยค่ะ
น่ารักอะเอาจริงๆน่ารัก
น่ารักไหม
โคตรจะเลิศอันเนี้ย
อ่านี่คือแบบเราก็ถ่ายกันนะคะสวยงามมาต่อไปนานา
อ่าดู
นี่อันนี้รูปเดียวนะคะแล้วก็
รูปเดียวว้าวจากอะไรวันนี้ขอดูขอดูรูปเดียวหน่อยขอดูรูปเดียวหน่อย่
รูปกลุ่มน่ารักมากแบบ นี perfect
มาค่ะต่อไป
ใช่
อันนี้รูปเดียวส่วนรูปเพื่อนใจอย่างนี้ละ
รูปของสปาย อ่าไหนไหนขอดูรูปเดียวเลยค่ะ โอเค
ไหนของโฟกัสนะ
โอ้เออเบอร์เบอร์เบอร์
ในของโฟกัส
อ่า นี่หาก่อนหาก่อน เดี๋ยวไม่ออก หาติ๊กกี้แป๊บนึงนะคะ อืมก็จะเป็นนี่
กิฟด้วย
อ๋ออันนี้เหมือนคนจะร้องไห้นะ <laughs> ตาแบบ เอ้ยแต่ก็สวยแล้วก็อันนี้เป็นรูป นี่
ไหน
น่ารักสุดๆนะคะทุกคนมา โอ้ย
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 ไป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 
นี่นะคะแล้วก็จะรอกินราเมงกันนะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยว
ค่ะ
ไปดูกันตอนราเมงมา
ใช่ค่ะ ไปกันค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
เราสองคนก็สั่งเป็นทงคัตสึนะคะ
ทงคัตสึมานะคะ
อ่าคนนี้เหมือนกัน
ก็
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มี
ค่ะก็จะมีหมูมีไข่เออแล้วก็ผัก
มีหมูมีไข่ แล้วก็มีผักแล้วก็มีหมึก อ่า
ไหนหมึก
นี่หมึก <laughs> โอเคก็ไปดูของโฟกัสกับสปายกันเลย
ครับผมอ่ะจะไป
อ่ะสบายก่อนสบายก่อน
ส่วนของหนูเป็นอะไรนะฮารุอะไรนะลาลาลาเบนไม่รู้
มีมีอันนี้อะไรครับอันนี้อะไร
อ่ะเรื่องอะไรวะ
เป็นน้ำซุปค่ะ
เอาเปิดไปดูดิโอ้
ดี อากินไหมมีอะไรบ้างมีเส้น
มีสาหร่ายมีเส้นมีหมู
อื
อ่า
มส่วนของน้องโฟกัส
อ๋อของโฟกัสเป็นราเมงหม่าล่านะทุกคนก็เป็นหม่าล่าแล้วก็มีไข่สองฟองมีอันคะน้าปะเขาเรียกว่าคะน้า
โอ้
นะ
แล้วก็เห็ด
กวางตุ้งไม่ใช่เหรอกวางตุ้ง
เออนั่นแหละกวางตุ้งนะคะแล้วก็มีหมูแล้วก็มีพริกนั่นแหละค่ะทุกคน
โอ
เดี๋ย้วเดี๋ยวโฟกัสจะมาโชว์กินพริก
ไม่ไม่ไหวนะคะทุกคนเดี๋ยวขอเริ่มกินเลยนะคะเพราะตอนนี้หิว
อ๋อ
หิวมาก
ไม่ไหวแล้วเริ่มละ
ภาษาญี่ปุ่นจะกินแล้วว่าอะไรนะ
อิตาดากิมา อิตาดากิมา
โอเค
จะเริ่มทานกันแล้วค่ะ
อ่าโอเค
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวหลังจากเรากินเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราต่อไปเราจะออกไปดูหิมะกันนะคะทุกคนเพราะว่าเขาจะเริ่มปล่อยหิมะตอนหกโมงใช่ไหมใช่ค่ะตอนนี้พวกเรา
ใช่ ปล่อยพลังแล้วค่ะ
ขอตัวกินก่อนนะคะตอนนี้หิวไม่ไหวแล้วค่ะ หิวไม่ไหวแล้ว เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะหิมะก็ตกแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นหิมะกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเริ่มจากขอถ่ายรูปก่อน
ค่ะ
เอาถ่ายรูปก่อนนะ
สวยค่ะ
เนี่ยสวย
สวยมาก
มาลุย เราไปวิ่งเล่นกันเลยดีกว่า อ่าครับเร็ว
หิมะจริงๆเลยหนาวมากเลยค่ะ
หนาว หนาว
เป็นไง
หนาวมากเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
โอเค ไหนไหนลองเอามือลองมาให้ดูหน่อยดิ เอ
ค่ะเป็น
๊
นี่ เดี๋ยวนะคะถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ เฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โห
โอ้ตอนนี้พี่เละละ พี่เริ่มเละละ
ไม่อ่ะ
ไหนไหนโอเคเฮ้ยหัวขาวกันหมดแล้วเนี่ย
อ่าก็ตอนนี้อากาศหนาวมาก
อากาศหนาวแล้วนะ
โอ้จมูก
มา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 
เซลฟี่เซลฟี่ เซลฟี่
เห็นไหม แดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวมันเปียกเปียกไม่ได้
อืม
ยัดดูได้
ก็ ก็ไม่มีอะไรมาก
ไม่ไม่เปียกสักเท่าไหร่
อ่าดูหน้าแต่ละคนดูหน้าแต่ละคน
คิดว่าใครล่าสุดนะ
โอเค
ว้าว
หัวเป็นไงหัวเป็นไง
หนาวอ่ะ
หนาวมากอุ้ยอันนี้หนาวจริง อันนี้หนาว อันนี้หนาวจริง
นี่เดี๋ยวนี้หนาว
บอกเลย
<laughs>
ไอ้ปาย
ก็ตอนนี้อากาศอากาศหนาวมาก
งั้นเราเดี๋ยวเราลาเพื่อนแล้วเราก็วิ่งไปเล่นหิมะกันไหมมาพร้อมครับ
อ่าเอาละค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับมาถ่ายรูปธีมคริสต์มาสของพวกเราในวันนี้นะคะก็ได้รูปสวยๆกลับบ้านไปเยอะๆเลยใช่ไหมเพื่อน่ๆเอาละค่ะทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
อ่ะ อ่า ใช
subscribe ให้พวกเรานะคะทุกคนแล้วถ้าคลิปหน้าพวกเราจะไปถ่ายรูปที่ไหนกันต่อเนี่ย
อ่า
ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะทุกคนสวัสดีต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไปเล่นอีกรอบไปเล่นอีกรอบเล่นอีกรอบไปเร็ว
ฝากกล้อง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 
<laughs> โอเค
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน